ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันที่ 10 เดือน 7 นะ 10 กรกฎาคมนะก็ใกล้ถึง โค้งสุดท้ายของฟุตบอลยูโรไปเต็มที่แล้วนะ เมื่อคืนก็ผ่านไป 1 คู่สำหรับรอบรองชนะเลิศสเปนเจอกับฝรั่งเศสคู่นี้ราคาเสมอ ผมให้เลือกอยู่ไปทางฝรั่งเศสนะ ฝรั่งเศสยิงนำก่อนนะ แต่ก็โดนสเปนตีเสมอได้เร็วนะ แล้วก็ยิงแซงนำในช่วงครึ่งแรกนะ ช่วงครึ่งแรกมี 3 ประตูนะ ผิดคาดเลย สเปนนำ2ประตูต่อ1กะว่าครึ่งหลังก็ได้ใส่กันมันต่อแน่นอนนะ แต่ว่าครึ่งหลังก็กลายเป็นเกมยื้อๆกัน จบเกมสเปนก็เอาชนะฝรั่งเศสไปได้2ประตูต่อ1นะ แจ้งเกิดเลยนะ ลามินยาเมานะ ยิงลูกแรกอย่างสวยเลยให้สเปนนะก็ชนะไป2ประตูต่อ1นะ ประธานเป้ก็อกหักตกรอบกลับบ้านไปนะ สเปนก็เข้าชิงเป็นทีมแรกนะ ส่วนทีมที่2ก็จะเป็นคืนนี้ก็จะเป็นคู่รองชนะเลิศคู่ที่2ระหว่างฮอลแลนด์เจอกับอังกฤษนะ คู่นี้เล่นกันที่สนามซิกแนลอีดูนาพาร์คเตะกันเวลาตี 2เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ฮอลแลนด์เจอกับอังกฤษวันนี้ก็จะเป็นตัวแทนจากสายล่างนะ ตัวแทนจากสายบนเขาฟาดฟันกันเรียบร้อยไปแล้ว ได้สเปนเข้าไปนะ ผ่านทั้งเยอรมัน ผ่านทั้งฝรั่งเศส ผ่านทั้งโปรตุเกสเบลเยียมมาแล้วนะ สายบนก็เหลือตัวแทนคนสุดท้ายก็คือสเปนที่ไปยืนรอชิง เจอกับตัวแทนจากสายล่างนะ จะเป็นผู้ชนะในคู่นี้นะ ฮอลแลนด์กับอังกฤษนะก็เป็นสายที่ดูเบาๆนะ ผ่านกันมาแบบไม่ยากไม่เย็นนะรอบ 16 ทีมก็ไม่ยากทั้งคู่ รอบ 8 ทีมก็ไม่ยากทั้งคู่นะ แล้วก็มาเจอกันในรอบรองชนะเลิศระหว่างคู่นี้นะ ฮอลแลนด์กับอังกฤษนะ ฮอลแลนด์กับอังกฤษนี่ยังไม่เคยได้เป็นแชมป์ยูโรเลยนะ ได้เป็นแชมป์โลกครั้งเดียวนะที่เล่นในบ้านนะในปียุค 60 นู่นนะ ได้ฟุตบอลโลกไป 1 สมัย ส่วนฮอลแลนด์ก็ยังไม่เคยได้ฟุตบอลโลกแต่ได้ยูโรไป 1 สมัยในยุคปี 88 นะเล่นกัน น่าจะเป็นที่บ้านของฮอลแลนด์นะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะเล่นได้แชมป์ในบ้านนะยุคสมัยแวนบัตเทน รุดกุลลิต แฟรงค์ไลการ์ดนะรุ่น 3 ทหารเสือของฮอลแลนด์นะที่ทำให้ฮอลแลนด์ได้แชมป์ ยูโรครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวยุคนั้นมีคูมันด้วย คูมันก็คือคนที่คุมฮอลแลนด์ในคราวนี้เนาะเป็นผู้จัดการทีมฮอลแลนด์คราวนี้ก็เป็นโรนันคูมันนะก็อยู่ในยุคที่ได้แชมป์ปี 88 ด้วยนะเป็นแบ็กซ้ายนะถ้าจำไม่ผิดโรนันคูมันแบ็กซ้ายตีนหนักนะส่วนอังกฤษก็มีแกเรตเซาเกตนะที่ยังไม่เคยได้ trophy อะไรกับเขาเลยนะแต่ก็วาสนาดีจริงๆนะได้เป็นโค้ชของอังกฤษมาเป็นกี่ปีเนี่ยน่าจะเกิน10ปีแล้วมั้งสำหรับ แกเรต เซาเกตที่คุมอังกฤษมาเนาะอ่ะอุณหภูมิที่ดอร์ทมุนด์วันนี้เล่นกันที่สนามของดอร์ทมุนด์นะซิกแนลอิดูนาพาร์คหรือเวสต์ฟาเลนสเตเดียมหรือว่าเยลโล่วอลของเยอรมันของดอร์ทมุนด์นะวันนี้ที่ดอร์ทมุนด์22 องศาแล้วก็อาจจะมีฝนโปรยปลายลงมานะเตะกันตี 2เหมือนเดิมนะ มาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้ทาง Forbet เขาเก็บมาหนเดียวเองนะแค่ นัดเดียวนะเจอกันในปี 2019 เจอกันในยูฟ่าเนชั่นลีกก็เสมอกันไป1-1นะที่บ้านของฮอลแลนด์เนาะ Head to Head ของคู่นี้ทาง Forbet เก็บมานิดเดียวเองนัดเดียวนะเพราะไม่ค่อยได้เจอกันมั้งถ้าเจอกันมันก็คงจะเก็บมาได้เยอะแหละเพราะว่าทางอย่างเมื่อวานเนี่ยไอ้ทางสเปนกับ ฝรั่งเศสยังเก็บมาได้ 6-7 แมตช์เนาะแต่ว่าวันนี้มีแมตช์เดียวเท่านั้นเองนะผมก็ไม่ได้ไปเปิดดูเว็บอื่นย้อนหลังนะว่า Head to Head ของคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะแต่ Forbet เก็บมามีนัดเดียวนะเสมอกันไป 1-1 นะวันนั้นเล่นกันที่บ้านของฮอลแลนด์ มาดูฟอร์มในยูโรคราวนี้กันหน่อยฟอร์มในยูโรคราวนี้ทางฮอลแลนด์นะในรอบแรกเข้ามาเป็นอันดับ3ของกลุ่มเลยนะก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะในรอบแรกนะนัดแรกชนะโปแลนด์ 2-1 สวยนัดที่2เสมอกับฝรั่งเศส 0-0 พอมานัดที่3นี่มาแพ้ออสเตรีย 3-2 เลยหลุดไปเป็นที่3เลยออสเตรียเข้ามาเป็นที่1แต่ก็ออสเตรียก็ไม่รอดเนาะฮอลแลนด์ก็หลุดเข้ามาเป็นที่3แต่เป็นที่3ที่โชคดีนะหลุดไปเจอที่1แบบโรมาเนียนะก็เอาชนะไปแบบไม่ยากเย็นเลยนะชนะโรมาเนียไป 3-0 แล้วก็พอมารอบ8ทีมสุดท้ายก็เจอตุรกีก็เจองานไม่ยากอย่างที่บอกเนาะสายล่างมันงานสบายจริงๆเนี่ยโรมาเนียอย่างเงี้ยรอบ16รอบ8เจอตุรกีอย่างเงี้ยฮอลแลนด์ก็เจอกับคู่แข่งที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนักนะอย่างโรมาเนียแล้วก็ตุรกีก็ชนะผ่านมาได้ทั้ง2แมตช์นะชนะในเวลาทั้ง2แมตช์เลยนะ 3-0 แล้วก็ 2-1 ส่วนอังกฤษนี่ตั้งแต่ชนะเซอร์เบียนัดแรก 1-0 มา4นัดหลังสุด90นาทีนี่เสมอหมดเลยนะนัดสุดท้ายที่ผ่านมาในรอบ8ทีมสุดท้ายก็ไม่ใช่แค่90นาทีนั้นเลยไปถึง120นาทีแล้วก็ยิงจุดโทษชนะนะอาคารยี่ยิงไม่เข้านะอังกฤษยิงเข้าหมดก็ ชนะจุดโทษสวิตเซอร์แลนด์มาเจอกับสโลวาเกียก็ชนะช่วงต่อเวลาพิเศษเจอสโลเวเนียก็ 0-0 เจอเดนมาร์กก็ 1-1 นะเรียกว่า90นาทีใน4นัดหลังสุดนี่อังกฤษชนะใครไม่ได้เลยนะยิงได้กี่ลูกเองยิงได้1 2 3ลูกเองนะยิงได้น้อยจริงๆสำหรับอังกฤษแต่ก็กระท่อนกระแท่นยังไงก็ทะลุมาถึงรอบรองจนได้นะสำหรับอังกฤษไอ้อย่างเงี้ยน่ากลัวนะฟอร์มแบบไม่ได้ฉูดฉาดนะแต่กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นขอพีคนัดเดียวเท่านั้นเองนะนัดชิงอะไรอย่างนี้เนาะก็อาจจะได้แชมป์ก็ได้นะไม่เหมือนสเปนนะที่โชว์ฟอร์มดีมาตลอดตั้งแต่รอบแรกรอบรองรอบ8รอบ16นะแต่พอมานัดชิงอาจจะคว่ำได้ก็ได้นะ ฟอร์มดีมาทั้งทัวร์นาเมนต์เนาะแต่ก็เป็นแค่การคาดเดานะอังกฤษก็เข้ารอบมาได้แบบหัวหกก้นขวิดเลยนะส่วนฮอลแลนด์ก็อาจจะมีลำบากลำบากหน่อยในช่วงนัดที่3ของรอบแรกนะแต่ว่ารอบ16ทีมสุดท้ายรอบ8ทีมสุดท้ายเจองานไม่หนักมากก็เข้ารอบมาอย่างไม่ช้ำเท่าไหร่นะอังกฤษนี่เล่นลากยาวหลายแมตช์เลยนะสโลวาเกียก็เล่น120นาทีเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ก็เล่น120นาทีนะ2แมตช์หลังสุดของอังกฤษมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ทางฮอลแลนด์ 15 เกมยิงได้ 30 เสีย 17 นะ ก็จะเสียเยอะไปนิดนึงนะสำหรับทางประตูของฮอลแลนด์เนาะเสีย 1.13 อันนี้ถ้าเป็นในสโมสรนี่ถือว่าน้อยนะ แต่ถ้าระดับทีมชาตินี่ถือว่าเยอะนะ 1.13 แล้วก็ยิงเฉลี่ยได้นัดละ 2 ลูก อังกฤษ 13 เกมยิงได้ 26 เสีย 7 นะ ค่าเฉลี่ยเกมรับดีกว่าเยอะเลย ครึ่งต่อครึ่งเลย 0.54 กับ 1 ต่อ 1.13 นะ เกมรุกพอๆกันนะ ค่าเฉลี่ยยิงประมาณนัดละ 2 ลูกนะ แต่ในยูโรคราวนี้ก็ยิงน้อย กว่าฮอลแลนด์นะสำหรับอังกฤษ แต่ว่าถ้าเฉลี่ยรวมๆ 15 นัดกับ 13 นัดนี่ อังกฤษจะดูดีกว่าในเกมรับนะ เกมรุกพอๆกัน อ่ะ เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน สำหรับคู่นี้ตัวเจ็บตัวแบนไม่มีทั้งคู่นะ ทั้งฮอลแลนด์แล้วก็ทั้งอังกฤษฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกของโค้ชทั้ง 2 คนนะ ทั้งคูมันและก็เซาเกต มาดูทั้งฝั่งฮอลแลนด์ก่อน ฮอลแลนด์ 4-2-3-1 นะโกเป็นแฟร์บุคเคนเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นเวอร์จิลฟันไดกัปตันทีมนะ ยืนคู่กับเดอะไรท์ทางฝั่งซ้ายเป็นนาธานอาเก้ ทางฝั่งขวาเป็นดุมฟราย คู่กลางเป็นชูเทน ยืนคู่กับไรเดอร์นะ ตัวรุก 3 ตัวเป็นกักโปที่ฟอร์มอย่างแรงเลยในทัวร์นาเมนต์นี้นะ แล้วก็อูไนซิมงทางแล้วก็ทางขวาเป็นเบิร์กไวหน้าเป้าก็เป็นเมมฟิสเดปายเหมือนเดิมนะ กักโปนี่มีลุ้นดาวซัลโวของยูโรหนนี้เลยนะ ส่วนทางฝั่งอังกฤษมาแผนใหม่นะ เรียกว่าเล่นกองหลัง 3 ในนัดที่แล้วและติดใจนะ ลุคชอหายกลับมาแล้วนะ แต่ก็ยังเล่นหลัง 3 อยู่นะ 3-4-2-1 นะก็เป็นพิกฟอร์ดเซนเตอร์แบ็ก3ตัววันนี้ใช้มาร์เกฮีที่พ้นโทษแบนกลับมายืนคู่กับสโตนแล้วก็ไควอลเกอร์ คู่กลางเป็นโคบี้ไมนูยืนคู่กับดิแคนไลท์เหมือนเดิม ทางฝั่งซ้ายได้ลุคชอ ทิปเปียก็เลยต้องหลุดเป็นตัวสำรองไปทางฝั่งขวาใช้บูกโยซาก้านะ โอ้โห เดี๋ยวเล่นตัวรุกทางขวา เดี๋ยวมาเล่นแบ็กซ้ายนะ วันนี้ได้ไปยืนเป็นวิงฝั่งขวานะ วิ่งขึ้นวิ่งลงบูกโยซาก้านะ แล้วก็ตัวรุก 2 ตัวเป็นจูดบิลลิงแฮมกับฟิลโฟเดนหน้าเป้าก็เป็นแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมนะ เซาเกตติดใจนะนัดที่แล้วเล่นหลัง 3 นัดนี้ก็เลยเล่นหลัง 3 อย่างต่อเนื่อง ขนาดชอหายกลับมาแล้วนะ ก็ยังกลับไปเล่นหลัง 3 อยู่นะ ไม่ได้เล่นหลัง 4 เหมือนช่วงรอบแรกแล้วก็ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายวันนั้นเล่นหลัง 4 เนาะแต่พอมารอบ 8 ทีมสุดท้ายเล่นหลัง 3 ก็เลยติดใจมาถึงนัดนี้เลย ได้เกฮีกับชอกลับมาเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้เสมออังกฤษนะ แล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูก ราคานี้มันแข็งมาตั้งแต่ 2 วันที่แล้วเนาะที่ผมทำคลิปว่ารอบรองมีใครบ้างเนาะก็เป็นราคาเสมอตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ยังไม่ขยับเลย ราคาก็น่าจะลากยาวไปถึงช่วงเตะเลยแหละ เพราะว่าไม่น่าจะมี อะไรพลิกแล้วเนาะเพราะตัวเจ็บตัวแบนมันไม่มีรายงานเข้ามาก็น่าจะเป็นราคานี้แข็งๆไปยันก่อนเตะเลย เสมออังกฤษนะอังกฤษต่อน้ำเนาะ เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางอังกฤษนะ ฟอร์มอย่างเนี้ยนะที่ว่าดวงคนมันจะเป็นแชมป์อะเนาะกระท่อนกระแท่นมาตั้งแต่รอบแรกนะ พอมารอบ 16 ทีมก็ต่อเวลา พอมารอบ 8 ทีมสุดท้ายก็ยิงจุดโทษนะมันก็คือเรียกว่ามากับดวงจริงๆสำหรับอังกฤษชุดนี้นะเรียกว่าตายยากเลยนะ จะตกรอบอยู่แล้วโดยน้ำมือสโลวาเกียนะก็มาตีเสมอได้นาทีที่ 90+5 นัดที่แล้วก็ไปถึงขั้นยิงจุดโทษแล้วก็ยิงดีทั้ง 5 คนนะสำหรับอังกฤษก็ถือว่าองค์ประกอบโดยรวมเกมอาจจะยังไม่ค่อยดีนะแต่ดวงมาแล้ววาสนามาแล้วนะสำหรับอังกฤษฮอลแลนด์ไม่มีอะไรแย่นะแต่ดูประสบการณ์ของนักเตะแต่ละตัวเนี่ยถ้าเทียบเป็นตัวๆนะน่าจะเป็นรองประสบการณ์ของนักเตะอังกฤษนะแต่ว่าการเล่นเป็นทีมเท่าที่ดูฮอลแลนด์เล่นเป็นทีมดูดีกว่านะโดยเฉพาะกักโปทัวร์นาเมนต์นี้ยิงได้เยอะเลยอาจจะมีเมมฟิสเดปายแหละที่มันมีช็อตแปลกๆช็อตฮาๆช็อตไม่น่าเล่นอย่างเปิดเตะมุมไซก้อยอะไรอย่างเงี้ยคงเป็นมีมไปอีกนานเนาะที่ไม่ค่อยได้สร้างผลงานอะไรเท่าไหร่นะสำหรับเมมฟิสเดปายต่างกับไอ้กักโปกับไอ้ซีมงนะที่เล่นดีคู่กลางก็พอใช้ได้นะสำหรับไรเดอร์กับชูเตนนะแต่ว่าดูรวมๆแล้วใจมันก็ยังชอบไปทางอังกฤษนะพอหันมาดูรายชื่ออย่างเงี้ยจูดบิลลิงแฮมอย่างเงี้ยโฟเดนอย่างเงี้ยและซาก้าอย่างเงี้ยแล้วยิ่งวันนี้ได้เกฮีกลับมาได้ลุคชอกลับมาทีมมันก็น่าจะครบที่สุดตั้งแต่เล่นมาในยูโรคราวนี้เลยไล่ตั้งแต่ในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกเนี่ยเพิ่งจะมา full team ในรอบรองเลยนะถ้าตกรอบไปก่อนหน้านี้ก็คงไม่ full team นะแต่ว่าทีมอังกฤษมันก็ลากได้มาจนถึงขั้นนี้แล้ววันนี้ราคาเสมอนะถ้าอังกฤษต่อปอเหมือนอย่างนัดที่แล้วเนาะนัดที่แล้วเจอกับสวิตเนี่ยอังกฤษต่อปอผมให้เลือกรองไปสวิตก็กินไปนะลากยาวไปถึงช่วงต่อเวลาแต่ว่าวันนี้ราคามันมาแค่เสมอผมก็เชื่อว่าอังกฤษมันมีดีที่จะไม่แพ้ใครหรอกล่ะในทัวร์นาเมนต์นี้แต่การเล่นของมันอาจจะไม่ถูกใจกองเชียร์เท่านั้นเองแต่มันก็บุกบ่าฝ่าดงมาถึงขั้นรอบรองชนะเลิศจะมาแพ้นัดนี้ก็ไม่ใช่ที่เนาะอ่ะวันนี้ขอตัดใจเลือกอังกฤษอีกสักทีนะเพราะราคามันเสมอด้วยอังกฤษไม่ได้ต่ออะไรต่อแค่น้ำเฉยๆก็ได้น้ำน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็ดูตามหน้าเสือแล้วอังกฤษก็ยังดูดีกว่าฮอลแลนด์เนาะวันนี้ราคาเสมอนะผมให้เลือกอยู่ไปทางอังกฤษสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ